สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวตัวลอนะครับ จริงๆเนี่ยผมพยายามไปหาข้อมูลมันมาแล้วเว้ยจริงๆผมก็ว่าชื่อตัวอะไรวะเออจนไปดูในวิกินะครับ แล้วก็อ๋อเลื่อนๆไปเจอเขาบอกว่ามันคือลอนะครับ แต่ว่าน่าจะโดน remodel มานะครับ ปัจจุบันชื่อนี้นะครับผมเออตามนี้เลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคทุกคนเออเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับมาก่อนรีวิวนะผมจะบอกก่อนเลยว่าการ อีโว นะครับมันต้อง ใช้ takedown ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ไปเก็บ fake fruit นะครับ ก็คือ fake fruit วิธีหานะครับ เหมือนตัวที่เอ่อเราไปหาใส่อุซบเลยนะครับ ไปดูในคลิปอุซบก็ได้ครับผม หรือว่าแล้วมีเพิ่มเติมจากคลิปอุซบนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าเราสามารถหาได้จาก mission ด้วยนะทุกคนนะ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการ คิวตัวหุ่นเชิดนะครับ สามพัน คิวนะ ซึ่งหุ่นเชิดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกตัวจะเป็นหุ่นเชิดนะทุกคนในในด่านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปก่อนนะว่ามันมันก็ด่านเดียวกับที่ทำอุซบแหละนะครับ แต่ว่า เก็บโคตรยากบอกเลย เก็บโคตรยากนะเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดมันจะชื่อด่านอะไรวะ อ๋อเนี่ยด่านนี้ครับ ด่านนี้นะครับ ก็ให้เราเก็บ ก็คือ อ่าลง Infinity ครบสามสิบด่านนะสามสิบ wave นะครับ หรือว่าสามสิบกว่าๆก็ได้นะครับ แล้วก็ออกนะ แล้วมันจะได้ประตูนี้นะครับ ประตูนี้อ่านี่ประตูนี้นะครับ ที่เป็นนี่ เป็นเหมือนแบบต้นมะพร้าวเลยเนี่ยขึ้นอยู่ตรงกลาง อันนี้คือประตูนี้นะครับ แล้วพอเราเล่นเสร็จนะครับ เราจะได้ fake fruit นะ อย่างนี้นะครับ มา อย่างนี้นะครับ เออใช้สิบสองอันนะครับ แล้วก็ดาวอีกนิดหน่อยนะครับผม แต่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะต้องขอโทษด้วย เพราะว่าตัวนี้มัน อีโว มาก่อนหน้าที่ผมจะลองเปลี่ยนแล้วนะครับ จะเปลี่ยนการ <laughs> ทำคลิปนะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะทุกคนก็ stat นะครับ ลืมให้ดูเลยนะ stat ก็คือ A S บวกเอ้ย S S ลบนะ แล้วก็ A บวกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวที่ เอ่อ ไม่มี skin อะไรเลยนะครับผม โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไป อยู่ใน Infinity กันเลยนะครับ ไปเจอที่ Infinity เลยจ้ะ บ๊ายบาย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เก็บเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมปั๊มเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว ของตัวลอนะครับ หรือว่าชื่อใหม่ของมันเนี่ย เออ ก็เรียกอะไรไปก็ได้นะ ผมเรียกลอแล้วกันนะ ก็คือลอนะครับ ลอในร่างแบบ remodel ใหม่นะ ก็คือตัวเนี้ยนะครับ จะมีการใช้ skill ที่ชื่อว่า Chamber นะทุกคน เออ ก็คือการที่ ตัวมันเองนะครับ จะ teleport นะครับ ศัตรูเนี่ยในวงนี้นะครับ ผมลองมาแล้วนะ ก็คือต้องอยู่ในวงมันเท่านั้นนะครับ เช่นสมมุติว่าศัตรูเนี่ย อ่ะ ผมลองปล่อยตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ะ ศัตรูเนี่ยเดินมาถึงตรงกลางนี้นะครับคือสมมุติว่า เอ่อ ตัวลอเนี่ยนะครับ มันมี stat อยู่ที่ยี่สิบถูกไหม เอ่อระยะอยู่ที่ยี่สิบนะครับ ศัตรูเนี่ยจะ teleport ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อของระยะการโจมตีที่ลอมีนะครับเช่นตอนเนี้ยมีอยู่ยี่สิบใช่ไหมพอผมกดไปอ่ะมันจะถอยไประยะสิบ สิบการโจมตีนะครับก็คือครึ่งหนึ่งของมันนะครับมาเดี๋ยวลองกดให้ดูนะนี่พวกมันมาอย่างนี้ใช่ไหมพอกดปุ๊บ นี่ไปอย่างนี้นะครับแต่ว่าทุกตัวต้องอยู่ในวงของลอเท่านั้นนะครับแล้วก็ มีเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือว่าใช้ chamber เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ ศัตรู หนึ่งตัวเนี่ยสามารถใช้ได้แค่สามครั้งนะครับแล้วก็ chamber เนี่ยใช้ได้ทุกอันนะครับทุกตัวนะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวบิน ตัว ตัวพื้นตัวบินหรือแม้กระทั่งบอสนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าก็ตาม step ครับมันเป็นตัวเหมือนเป็นตัวกึ่ง support อะไรอย่างเงี้ยครับเออที่ทำ damage ได้ไหมผมลองไปดูจากในวิกิแล้วนะครับ damage มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับอยู่ที่ประมาณ แสนกว่าๆเองนะครับระยะก็ไม่ได้เยอะนะครับซึ่งตัวเนี้ย พูดตรงๆว่าต้องไปทำนิ้วนะครับหนึ่งคือ stat เอ่อระยะต้องดีนะครับต้องดีแบบ S หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็เอ่อไปทำนิ้วนะครับให้เพิ่มระยะนะครับ แล้วก็เอ่อจะได้จะได้เป็น sniper ก็ได้ Celestial ก็ได้นะครับ ดี วาย ก็ได้นะครับที่มัน ที่มันสามารถเพิ่มแบบเพิ่มระยะให้มันได้เยอะๆครับซึ่ง จากที่ผมดูเนี่ยมัน ดี วาย เนี่ยมันเพิ่มยี่สิบเนาะ ดี วาย เพิ่มยี่สิบนะครับแล้วก็ Celestial มันเพิ่มเท่าไหร่เพิ่มเพิ่มสิบเออเอออ๋อมันก็ไม่ดีดิ <laughs> เออเอาตัด Celestial ออกไปแล้วทุกคนเออแล้วก็ sniper นะครับเพิ่มยี่สิบห้าจริงๆเนี่ย sniper น่าจะเป็น น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับคิดคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับสำหรับตัวนี้นะเออ สำหรับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็หรือจะเป็นระยะสามก็ได้นะระยะสามก็เพิ่มสิบห้านะครับถ้าไม่ถ้าไม่ได้ sniper จริงๆอ่ะซึ่งผมว่า sniper มันออกออกเยอะอยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับตัวลอนะครับผมแม้ผมจะอัพ skill เลยคือต้องวางไอ้พวกนี้ไว้ด้วยเพราะว่าลอมันตีกากจริงๆว่ะ <laughs> อันนี้พออัพสองนะครับก็จะเปลี่ยน skill แล้วนะครับ อ่าปึ๊บเป็นอะไรเป็น แอล อี นะครับ อันนี้ผมว่าหลายหลายหลายฮิตอยู่นะเอาเปิดเอฟเฟกต์ให้นะครับลืมลืมเปิดเอฟเฟกต์นะ โอ้โห โคตรเวอร์เวอร์จัดขอดู skill แรกก่อนได้ปะ แต่ว่าเป็นไงวะอ๋อโอเคเป็นแค่นี้นะครับไม่มีอะไร โอ้โหนี้กี่ฮิตวะเนี่ยคือผมต้องไปดูเลยอะว่ามันกี่ฮิตอะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูมาก่อนนะครับ เออเห็นเขาบอกว่า เขาเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ากี่ฮิตนะเออน่าจะฮิตเดียวมั้งน่าจะฮิตเดียวนะครับน่าจะฮิตเดียว แต่ว่า skill มันเหมือนหลายฮิตเฉยๆนะทุกคนโอเคอัพไปต่อเลยนะครับก็ระยะก็อย่างน้อยเหมือนเดิมนะแต่ว่าเฮ้ย damage มันเหมือนจะมากกว่าแสนสองป่าวะ เออแต่ไม่มั่นใจนะอัพไปเลยนะครับ อีกขั้นหนึ่งก็เป็นเหมือนเดิมอะผมว่ามันคล้ายเดิมนะแต่ว่า skill แม่ง over ดีว่ะ skill มันเวอร์ดีอะเออ skill มันดูดิเวอร์ปะเออแต่ยังฮิตเดียวนะฮิตเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไปไปกันต่อเลยนะครับ อ่าอันนี้ระยะเริ่มดีนะเริ่มเริ่มสามสิบแล้วนะครับแล้วก็สกิลอัพแปดนะครับน่าจะเป็นสกิลสุดท้ายแล้วนะครับของตัวลอนะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม นะตอนนี้นะครับนี่อันนี้ตีสามฮิตนะครับอัพแปดเนี่ยจะตีประมาณสามฮิตนะครับเป็นสกิลสุดท้ายแล้วที่จะมีในลอนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวอัพต่อเลยนะครับน่าจะสุดแหละ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับสุดอยู่ที่นี่เลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะทุกคนอยู่ที่ หนึ่งสี่ห้านะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะแล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า ซึ่งหมายความว่าตัวลอเนี่ยนะครับมัน teleport ได้สิบเจ็ดนะครับประมาณสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมอ่ะดูจากวงประมาณนี้นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของตัวมันนะตัวสมมติว่าตัวเลยมาตรงนี้แล้วเลยมาตรงนี้แล้วนะ มันก็ teleport กลับมาให้ประมาณตรงมันได้อะเออ ถามว่าโหดไหมสำหรับผมผมว่ามันก็ มันก็ได้อยู่นะ มันก็โอเคอยู่นะครับไม่ไม่แย่นะครับ ส่วนการอัพนะครับตัวลอเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมด เจ็ดหมื่น นะทุกคน เจ็ดหมื่น นะเออ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่ามัน teleport ได้หมดเลยนะ ทุกคนอย่าลืมนะว่าตัวลอเนี่ย teleport ได้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งบอสนะครับตัวบินตัวพื้นได้หมดเลยทุกตัวแหละว่างั้นถึงตรงๆนะทุกตัวแหละนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเราสามารถเป็น trick นะครับก็คือเรา ถ้าสมมุติว่ามันไปไกลตรงถึงตรงนู้นใช่ไหมเราสามารถที่จะแบบ วางรอไว้ตรงนี้อ่ะแล้วก็ สมมุติว่าเอ่อระยะมันอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ เราก็ดูตรงนี้อ่ะโอเคเราก็วางไว้สักตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะครับให้มันแชมอ่ะสมมติแบบ ให้มันติดให้มันติดกันหน่อยนะเออ chamber มาปึ้งมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ chamber ตรงนี้ต่อกลับมาตรงนี้นะครับแล้วก็คือมันก็ chamber กลับไปได้จนครบสามอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่สามารถทำต่อกันได้นะทุกคนผมพูดไปก็พูดไปงั้นแหละนะครับแต่ว่ามันทำต่อกันไม่ได้นะครับเพราะว่าสกิล chamber ของลอเนี่ยนะครับมันติดเป็น cooldown แบบว่าทั้งโลกเว้ยผมก็ คือมันถึงว่าสมมุติว่าอ่ะผมกด chamber ให้ดูนะครับอันนี้ผมลบออกเลยนะไม่เป็นไรเอาเออนะครับ เพื่อผมเป็นอย่างนี้นะครับผมตั้งไว้ใช่ไหมผมกด chamber นะครับปึ้งอ่ะกลับไปถูกไหมแล้วผมลบทิ้ง ตั้งใหม่ ก็ยัง cooldown นะครับเออเป็น cooldown แบบผมก็ไม่มั่นใจว่าเรียกว่าอะไรนะแต่คือมันผมไปอ่านมันแปลว่าโลกเออผมก็ไม่เข้าใจคุณ cooldown โลกอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ยังงงๆนะครับในภาษาอังกฤษที่มันแปลภาษาไทยมา แต่ก็ประมาณนี้มันเป็น cooldown แบบเออ global cooldown นะครับก็คือมัน cooldown หมดเลยอะนะครับมันจะไม่มีแล้วนะครับไอแชมบง chamber อะไรเนี่ยคือมันก็ต้องแบบ ทีละขั้นทีละขั้นก็คือถ้าพูดตรงๆสำหรับผมคือให้วางไกลๆกันเลยครับคือแบบอ่ะสมมติอันเนี้ยวางหน้าบ้านถูกปะตัวเนี้ยวางหน้าบ้านนะครับอีกตัวหนึ่งไปวางสักกลางบ้านตัวหนึ่งไปวางสักท้ายบ้านนะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะเฉลี่ยใช้ได้ตลอดนะครับแต่ว่า ถ้าจะบอกว่าให้มันวางตรงเนี้ยสามตัวเลยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับอืมมันก็ไม่มีประโยชน์นะไม่เหมือนแบบ ถ้าตรงนี้เปรียบเทียบผมว่าน่าจะเป็นพวกอันนี้ปะไอตัวที่มันผลักได้อย่างพวก ก็มันมันชื่อตัวอะไรนะผมก็จำไม่ได้แล้วไอ้เพนปะเออเพนนะที่มันผลักได้ครับที่มันผลักโหดๆอ่ะเออแต่ผมก็ไม่มั่นใจเพราะผมยังไม่ได้ตัวเพนกันนะเออเดี๋ยวถ้ามีตัวไหนที่ดีกว่าตัวนี้เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่ามันมีตัวที่ดีกว่าตัวนี้ไหมถ้าสมมุติว่ามีผมจะลองไปหามาดูนะครับแต่ว่าผมว่าผมสุ่มได้ตัวนี้นะครับก็เลยลองมาทำให้ทุกคนดูแล้วมันคุ้มไหมนะครับในการที่จะไป หามาใช้อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติถ้าจากประสบการณ์ผมนะที่เล่นมาแบบเวลร้อยแล้วเนี่ยผมคิดว่า จำเป็นครับถ้าสมมติว่าไม่มีเพนหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันเป็นตัวผลักตัวอื่นอะตัวนี้ก็จำเป็นครับเพราะว่าระยะมันก็ค่อนข้างไกลนะแล้วก็ save อะสมมติอันเนี้ย save หน้าบ้านใช่ปะ ปุ๊บมันกระเด็นตัวมันโหดมากเรารู้เราไม่ผ่านแน่นอนใช่ปะเรา save ปึ้งดังมันกลับไปนะ แล้วพอมันเดินมาครับจน cooldown เต็มเนี่ยมันต้องเดินมาถึงประมาณกลางบ้านถูกปะ นะครับเราก็ปุ๊บแล้วก็ได้เด้งมันกลับไปมันจะได้มีเวลาแบบให้มันตีได้เรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ไปเกือบท้ายบ้านนะครับพอมันจะเข้าบ้านเราปุ๊บเนี่ยอยู่ประมาณตรงเนี้ยแล้วก็ตึ้งให้มันกลับไปตรงนี้เอออะไรประมาณนี้นะครับให้มัน ได้ยื้อเวลาครับมันมันคือตัวยื้อเวลาเว้ยแค่นั้นเองนะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่แบบโหดอะไรขนาดนั้นแต่มันคือตัวยื้อเวลานะครับแล้วก็ท่าของมันอะสำหรับผมนะไม่สมควรกด auto นะครับสมควรกดมือเท่านั้นเพราะว่า มัน cooldown โคตรจะนานนะเจ็ดสิบห้าวินะผมลืมพูดไปนะต้องขอโทษทีนะแต่ cooldown นานมากครับเจ็ดสิบห้าวิ ครับโอเคก็ประมาณนี้ สำหรับตัวลอนะครับผม ก็ ใครชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ